สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MISSMOOK Melbourne นะคะ วันนี้ค่ะมุกจะมาเล่านะคะให้เพื่อนๆฟังถึงการชิมกาแฟเอสเพรสโซ่ค่ะว่ามีขั้นตอนอย่างไร และเราต้องคิดอะไรบ้างที่สำคัญเราชิมกาแฟเอสเพรสโซ่ไปทำไมนะคะ อันดับแรกนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากอ่านบล็อกบทความนะคะที่มุกเขียนเกี่ยวกับการทำกาแฟการชิมกาแฟต่างๆนานานะคะ เรื่องความรู้ต่างๆเกี่ยวกับกาแฟเนี่ยมุกก็ได้เขียนเอาไว้นะคะที่เพจ MISSMOOK นะคะเป็นเพจ Facebook นะคะ ก็ข้างล่างนี้เลยค่ะ ไปกดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะมุกจะขอเริ่มต้นคลิปนะคะด้วยการเล่าถึงการชิมกาแฟเอสเพรสโซ่เป็นครั้งแรกของมุกนะคะ ย้อนกลับไปน่าจะประมาณ 5 ปีที่แล้วนะคะ มุกได้มีโอกาส ไปแข่งกาแฟนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือได้รับการ training แบบเน้นๆเลยนะคะ จากการแข่งกาแฟครั้งนั้นนะคะ ตอนนั้นเนี่ยมุกก็เป็นแบบ baby บาริสต้าอยู่เลยค่ะ แบบเพิ่งเข้ามาในวงการแบบว่าทุกอย่างดูใหม่หมดสำหรับเรานะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นการชิมกาแฟเอสเพรสโซ่ครั้งแรกในการ training ครั้งนั้นด้วยนะคะ ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าตอนนี้เขาให้ชิมไปเราก็เห็นว่าเออก็แก้วเล็กนิดเดียวจะอะไรยังไง แต่สรุปนะคะ คือตอนที่ชิมเข้าไปแล้วเนี่ยจำได้เลยว่าครั้งแรกคือรู้สึกว่า ทุกอย่างตีกันในหัวมากๆทุกคนคือแบบว่ารู้สึกว่าแบบนี่มันคือกาแฟอะไรทำไมมันมีรสชาติฉูดฉาดขนาดนี้ แล้วก็ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นที่ชิมไปคืออร่อยหรือเปล่า แต่รู้แต่ว่าทุกอย่างมันแน่นมากๆ ทั้ง body ก็แน่น รสชาติก็แน่น เรารู้สึกแบบโอ้ยแก้วเล็กแค่นี้ทำไมแบบมีรสอะไรมากมายขนาดนี้นะคะ อันนั้นก็เป็นความรู้สึก สงสัยความรู้สึกแรกขณะเดียวกันก็รู้สึกอยากรู้ว่าทำไมนะคะมุกก็เลยเริ่มที่จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนนะคะ เกี่ยวกับทั้งการทำแล้วก็การชิมเอสเพรสโซ่มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ วันนี้ค่ะมุกก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ถึงการชิมกาแฟเอสเพรสโซ่นะคะ ว่าเราจะต้องชิมยังไงอะไรยังไงคิดอะไรบ้าง แล้วก็บาริสต้าเนี่ยชิมกาแฟเอสเพรสโซ่ไปทำไมนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ อันดับแรกนะคะ เมื่อเราได้กาแฟเอสเพรสโซ่มานะคะ อันดับแรกที่เราต้องพิจารณาเลยเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของ crema ค่ะ ว่า crema ที่ครบสมบูรณ์ปกคลุมอยู่ทั้งหมดนะคะของเอสเพรสโซ่หรือเปล่า มีส่วนไหนแหว่งไป หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราดูแล้วว่าโอ้ crema สวยงามไม่มีอะไรแหว่งไปนะคะ เราก็เริ่มต้นชิมได้เลยอันดับแรกนะคะ ก็คือจะมีช้อนที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ เราก็ใช้ช้อนเนี่ยคน เราจะคนวนซ้ายวนขวาวนหน้าวนหลังยังไงก็ได้แล้วแต่นะ หน้าไปหลัง 3 ครั้งนะคะ ก็คือ one two three แล้วก็ชิมได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าก่อนที่เราจะชิมกาแฟเอสเพรสโซ่เนี่ยเราต้องมั่นใจแล้วนะคะ โดยเฉพาะสายบาริสต้าคนที่เป็นบาริสต้าว่าเรามีการชั่งตวงวัดนะคะ ปัจจัยต่างๆของเราอย่างครบถ้วนแล้วก็ไม่มี channeling เกิดขึ้นนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะชิมกาแฟที่ไม่ดีไปด้วยซ้ำนะคะ ต้องมั่นใจก่อนนะคะ ว่าอันดับแรกเนี่ยช็อตนี้เป็นช็อตที่ดีแล้วเหมาะสมแล้วนะคะ ที่จะชิมแล้วก็ evaluate หรือว่าประเมินคุณภาพแล้วนะคะ วิธีชิมนะคะเพื่อนๆก็คือยกหูแก้วแล้วก็ดื่มปกติเลยค่ะ เราไม่ต้องชิมจากช้อนนะคะ คือเราชิมจากการดื่มจากแก้วเลยนะคะ และระวังเลยนะคะ เพราะว่าการชิมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยประมาณสัก 3-4 อึกก็คือหมดแล้วนะคะเอสเพรสโซ่เพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เวลาที่เราชิมเราต้องคิดอะไรบ้างมาฟังเลยค่ะ ปัจจัยแรกเลยค่ะ เวลาที่เราชิมกาแฟเอสเพรสโซ่นะคะ จะเป็นปัจจัยที่เขาเรียกรวมๆกันนะคะว่า taste balance ค่ะ balance เนี่ยนะคะเพื่อนๆเป็นการเรียกก้อนรวมความสัมพันธ์นะคะของความหวานความเปรี้ยว แล้วก็ความขมในกาแฟนะคะว่าอยู่อย่างไรเกิดอะไรขึ้นบ้างเวลาที่เราดื่มเข้าไปแล้วนะคะ เช่นเปรี้ยวนำหวานตามขมตามมาทีหลังแต่เป็นขมแบบขมมาก และมีความสัมพันธ์ หรือว่ามีความ balance กันอยู่ในแก้วหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นปัจจัยที่ 2 ที่เราจะพิจารณานะคะ จะเป็นเรื่องของ flavor ค่ะ flavor ก็คือคุณรับรสอะไรได้บ้างนะคะ เช่น เป็นผลไม้ชนิดไหน เป็นช็อกโกแลตแบบไหน หรือว่าเป็นดอกไม้ หรือว่าเป็น herbs ต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเป็น coffee lover หรือว่าคนดื่มกาแฟทั่วไปเนี่ย บางทีเราอาจจะยังจับไม่ได้แบบลึกมาก เช่นแบบเป็นสตรอเบอรี่ เป็นบลูเบอรี่ หรือว่าเป็นช็อกโกแลตแบบ dark chocolate หรือเป็น milk chocolate ก็ยังไม่ต้อง worry นะคะ ก็คือให้หมั่นฝึกฝนนะคะ ชิมจากทั้งอาหารจริงๆ แล้วก็ชิมในกาแฟนะคะ เพราะว่าจะได้เป็น reference สำหรับตัวเรานะคะ ที่เราจะสามารถเทียบได้ว่า อ๋อ นี่มันคือ milk chocolate นี่มันคือ dark chocolate หรือนี่มันคือสตรอเบอรี่หรือนี่มันคือบลูเบอรี่ค่ะ ปัจจัยที่ 3 นะคะ เวลาที่เราชิมกาแฟเอสเพรสโซ่เนี่ยเขาเรียกรวมๆกันนะคะว่า tactile ค่ะ tactile นะคะเพื่อนๆ คือก้อนรวมความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะของ body รสสัมผัสในกาแฟแล้วก็ finish ของกาแฟนะคะ ที่เราจะต้องพิจารณาแยกเป็นส่วนเหมือนกัน เป็นยังไงกันบ้างคะมุกหวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะได้ความรู้เกร็ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับการชิมกาแฟเอสเพรสโซ่หลังจากที่ดูคลิปนี้จบนะคะ ส่วนนะคะเพื่อนๆถ้าอยากจะให้มุกทำคลิปเกี่ยวกับการทำกาแฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนเมนูไหน ก็ยินดีเลยนะคะ เขียนคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะติดตามบทความของมุกนะคะ อาจจะอยากอ่านเป็นความรู้นะคะ เรื่องการทำกาแฟนมการชิมต่างๆ หรือว่าการทำกาแฟเอสเพรสโซ่นะคะ มุกก็มีเพจ Facebook นะคะ ที่มุกเขียนก็ไปติดตามกันได้เลยนะคะ ข้างล่างค่ะ ติ๊งติ๊ง สำหรับวันนี้นะคะมุกต้องไปแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ มากๆเลยที่ดูคลิปของมุกจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งดิ้งๆให้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ